อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องใหม่นะที่ยังไม่โดนน้ำเข้าค่ะ สีและความหนืดนะก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนอันนี้เป็นน้ำมันเครื่องที่กล้วยผสมน้ำลงไปนะทุกคนจะสังเกตว่าจะมีฟองนะคะ แล้วสีเนี่ยก็เปลี่ยนมีสีขาวๆหนืดๆแบบนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้หญิงดูแลรถอาทิตย์นี้กลับมาอีกแล้วค่ะกล้วยเชื่อว่าช่วงนี้หลายๆ คนคงเจอกับปัญหาน้ำท่วมกันหลายพื้นที่เลยนะ อย่างเมื่อวานเนี่ยกล้วยขับรถออกไปเนี่ยเจอน้ำท่วมเนี่ยยังไม่กล้าขับลุยน้ำท่วมเลยค่ะ แต่หลายๆ คนเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องขับลุยน้ำท่วมเนาะก็จะเจอปัญหาว่าวิน้ำเข้ารถบ้างอะไรบ้าง หรือบางคนจอดอยู่ในบ้านเนี่ยแหละแต่หนีน้ำท่วมไม่ทัน น้ำมาแล้วไม่รู้จะย้ายรถไปไว้ที่ไหน ก็จำเป็นที่จะต้องจอดรถแช่น้ำเอาไว้ แต่หลังจากน้ำลดแล้วอย่าเพิ่งขับรถออกจากบ้านนะคะ วันนี้กล้วยจะมาสอนวิธี ตรวจเช็ครถหลังจากที่รถแช่น้ำนานค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยให้เพื่อนๆประเมินก่อนนะคะ ว่าตอนที่น้ำท่วมรถเนี่ยน้ำท่วมสูงแค่ไหน ซึ่งถ้าหากว่ารถเราเนี่ยอยู่กับเราอยู่ในบ้านเรานะ เวลาที่น้ำมันท่วมเนี่ยเราก็ออกมาดูนะคะว่าระยะน้ำที่มันท่วมสูงสุดเนี่ยอยู่แค่ไหนแต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้อยู่กับรถล่ะ ให้สังเกตรอยเวลาน้ำแห้งนะคะ กุ้ยจะขอแบ่งเป็นสองเลเวลแบบนี้นะคะนั่นก็คือท่วมต่ำกว่าดุมล้อ และท่วมสูงกว่าดุมล้อ รถส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าหากว่าท่วมระดับต่ำกว่าดุมล้อนะคะ น้ำจะไม่เข้าไปข้างในห้องโดยสารและไม่ท่วมเครื่องยนต์ค่ะ แต่เห็นแบบนี้เพื่อนๆใจเย็นก่อนนะคะ อย่าเพิ่งสตาร์ทเครื่องค่ะ ให้เช็คน้ำมันเครื่องก่อน แต่ในรถบางรุ่นอ่างน้ำมันอาจจะอยู่เสมอหรือต่ำกว่าดุมล้อ เพราะฉะนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายให้เพื่อนๆตรวจเช็คน้ำมันเครื่องก่อนค่ะ ดึงตัววัดน้ำมันเครื่องขึ้นมาค่ะ แล้วดูสีของน้ำมันเครื่อง ถ้าสีของน้ำมันเครื่องขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าโอเคค่ะ น้ำไม่เข้า วันนี้คือกล้วยไม่มีน้ำมันเครื่องเก่ามาทดลองให้เพื่อนๆดูนะคะกล้วยก็เลยเทน้ำมันเครื่องใหม่มาให้ดูค่ะ เดี๋ยวตามมาดูกัน นี่นะคะให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องใหม่นะที่ยังไม่โดนน้ำเข้าค่ะ สีและความหนืดนะก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนอันนี้เป็นน้ำมันเครื่องที่กล้วยผสมน้ำลงไปนะทุกคน จะสังเกตว่าจะมีฟองนะคะ แล้วสีเนี่ยก็เปลี่ยนมีสีขาวๆหนืดๆแบบนี้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นน้ำมันเครื่องเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีขาวๆหนืดๆมีฟองๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าสตาร์ทรถนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองได้เนี่ยก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเปลี่ยนเองไม่เป็นนะคะ ก็เรียกรถมายกได้เลยค่ะ เพราะถ้าหากว่าเพื่อนๆฝืนสตาร์ทรถไปเนี่ยความเสียหายของเครื่องยนต์นะคะ อาจจะแพงกว่าค่ารถยกก็ได้ค่ะ กรณีที่รถสตาร์ทได้เนี่ยขับออกไปอย่าเพิ่งรีบซิ่งนะคะ ให้เพื่อนๆเช็คระบบเบรกก่อนค่ะ วิธีเช็คนะคะ ให้เพื่อนๆขับช้าๆก่อนค่ะ แล้วลองเบรกดูว่าได้ระยะเบรกเท่าเดิมไหมกรณีเบรกไม่ค่อยอยู่แข็งๆดื้อๆให้ลองย้ำเบรกดูค่ะบางทีอาจจะหายก็ได้ แต่ถ้าหากว่าไม่หายเนี่ยก็ให้จอดนะคะ แล้วเรียกรถมายกไปค่ะ ต่อมากรณีที่น้ำท่วมสูงกว่าดุมล้อ เนื่องจากรถแต่ละรุ่นเนี่ยออกแบบมาไม่เหมือนกันจุดที่แช่น้ำเนี่ยก็จะแตกต่างกันด้วย แต่เดี๋ยววันนี้กุ้ยจะพูดให้หมดเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆเอาไปพิจารณากันเองแล้วกันค่ะ อย่างแรกห้ามสตาร์ทรถเด็ดขาดและให้ถอดขั้วแบตเตอรี่ เรื่องนี้หลายๆ คนไม่ค่อยพูดถึงนะคะ เนื่องจากรถหลายๆคันเนี่ยซ่อนสายไฟไว้ในพื้นเดี๋ยวกล้วยจะแกะให้ดูค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะว่ามีสายไฟเต็มเลยนะ แล้วก็ยังมีนะบางอันเนี่ยนี่มีการต่อสายไฟด้วย รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมีระบบไฟเลี้ยงอยู่หลายจุดค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าบริเวณไหนมีน้ำขังอยู่นะคะ ก็อาจจะทำให้ระบบไฟช็อตได้ค่ะ ในส่วนของน้ำมันเครื่องของเหลวทุกอย่างนะคะกล้วยแนะนำว่าไม่ต้องเช็คค่ะ เปลี่ยนถ่ายให้หมดเลย หลังจากนั้นนะคะก็ให้เปิดประตูรถค่ะ เพื่อไล่ความชื้นนะคะแล้วก็กำจัดน้ำออกจากตัวรถให้หมด เปียกเข้ามาถึงเบาะถึงพรมนะคะ ก็ให้เอาผ้าซับให้แห้งค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้พัดลมเป่าให้แห้ง เทคนิคหนึ่งเลยนะคะ ที่กล้วยเคยใช้นะคะ นั่นก็คือข้าวสารค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ เอาข้าวสารนะคะ มาเทลงมาเทให้ให้ทั่วๆตรงนี้เลยนะ เพื่อให้ข้าวสารเนี่ยช่วยดูดความชื้นนะ แต่สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆต้องระวังเลยนะคะ ข้าวสารที่เพื่อนๆใช้เนี่ยควรจะเปลี่ยนทุกๆสองวันนะคะ ไม่งั้นรถเพื่อนๆอาจจะขึ้นลาแทนได้ค่ะขั้นตอนหลังจากนี้ถ้าเพื่อนๆทำไม่เป็นนะคะ ก็ให้เรียกรถมายกไปอู่ค่ะ ส่วนสำหรับคนที่พอจะทำเป็นอยู่บ้าง เรามาดูนะคะว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวตามกุ้ยมาเลย ไม่ว่าน้ำจะท่วมระดับไหนนะคะ แต่ถ้าหากว่าเลยอ่างน้ำมันเครื่องเนี่ยให้เพื่อนๆเปลี่ยนของเหลวทุกอย่างในรถค่ะ น้ำในหม้อน้ำและหล่อเย็น น้ำมันเกียร์ น้ำมันเครื่อง และน้ำมันเบรก และในรถบางรุ่นอย่าลืมน้ำมันเฟืองท้ายนะคะ ยิ่งรถเก่าๆนะคะ มีโอกาสเลยนะคะ ที่น้ำจะเข้าประเก็นหรือรอยต่อของตัวเครื่องหรือแม้กระทั่ง จุดวัดน้ำมันพวกนี้ก็มีโอกาสเข้าได้ค่ะ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนของเหลวนะคะ กรองอากาศและกรองน้ำมันต่างๆ ก็ควรจะเปลี่ยนไปด้วยเลย โดยปกติแล้วเนี่ยอ่างน้ำมันเบนซินทั่วไปนะคะ มีโอกาสน้อยมากๆเลยค่ะ ที่น้ำจะเข้า แต่ถ้าหากว่าน้ำท่วมสูงนะคะ โอกาสที่น้ำจะเข้าเนี่ยก็คือจะเข้าจากทางฝาปั๊มติ๊กในตัวถังค่ะ ซึ่งของรถกล้วยนะก็จะอยู่ใต้เบาะตรงนี้ค่ะ ในกรณีที่น้ำท่วมระดับนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่น้ำจะเข้าไปในถังน้ำมันเชื้อเพลิงของรถกล้วยค่ะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆทำความสะอาดแล้วนะคะรถแห้งแล้วก็จะมีโอกาสน้อยลงที่ไฟฟ้าจะลัดวงจรในรถ อีกสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆต้องทำการเช็คนะคะ นั่นก็คือกล่อง อี ซี ยู ค่ะว่าจมน้ำหรือเปล่า ซึ่งถ้าหากว่าจมน้ำเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะ ที่จะเสียแล้วก็ต้องเปลี่ยนยกกล่องค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยกล่อง อี ซี ยู ในรถแต่ละรุ่นเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งไม่เหมือนกันนะทุกคน บางรุ่นเนี่ยอยู่หน้าพรมตรงนี้ หรือบางรุ่นเนี่ยก็อยู่หลังเก๊ะเก็บของ หรือบางรุ่นเนี่ยก็อยู่ตรงกลางตรงนี้ค่ะ ทีนี้กรณีที่น้ำท่วมสูงถึงระดับกรองอากาศหรือปิ่มบิมกรองอากาศนะคะ ซึ่งของรถกล้วยเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งนี้ การเปลี่ยนกรองอากาศนะคะ อาจจะไม่เพียงพอค่ะ เพราะว่าน้ำนะคะ อาจจะเข้าไปในลิ้นปีกผีเสื้อแล้วก็น้ำเข้าเครื่องได้ค่ะ ซึ่งกรณีนี้จะต้องถอดเครื่องออกมาล้างเป็นชิ้นๆนะคะ ถึงจะปลอดภัยที่สุด ยกไปอู่ดีกว่า และสุดท้ายสำหรับเครื่องยนต์นั่นก็คืออย่าลืมเปลี่ยนหัวเทียนด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะนั่นก็คือตัวถังด้านนอกค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ ว่าโคมไฟของเราเนี่ยมีน้ำเข้าไปขังข้างในหรือเปล่า ซึ่งถ้าหากว่ามีน้ำเข้าไปขังเนี่ยเราก็จะต้องแกะออกมาล้างแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งค่ะ ส่วนรถที่แช่น้ำท่วมมานะคะ หลังจากที่น้ำลดแล้วเนี่ยก็อาจจะเห็นรอยเส้นนะคะ ติดอยู่ที่ตัวถังค่ะ อันเนี้ยเพื่อนๆอย่านิ่งนอนใจนะ ก่อนที่จะยกรถไปอู่หรือจะทำอะไรเนี่ยก็ควรจะเช็ดทำความสะอาดก่อนค่ะ เพราะถ้าปล่อยให้แห้งเนี่ยอาจจะทำความสะอาดได้ยากแล้วสีรถก็จะเสียด้วย เพราะในน้ำบางที่เนี่ยมีทั้งคราบน้ำมันแล้วก็สารเคมีนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดทำความสะอาดไว้ก่อนค่ะสำหรับในเรื่องเบรกนะคะ นอกจากจะเช็คผ้าเบรกเปลี่ยนน้ำมันเบรกแล้วเราก็ควรที่จะเช็คจานเบรกด้วยค่ะว่ามีสนิมเกาะหรือเปล่า ซึ่งถ้าหากว่ามีสนิมเกาะเนี่ยก็อาจจะต้องเจียจานค่ะ ถ้าทำไม่เป็นก็ยกไปอู่นะคะ ถ้าจานเบรกขึ้นสนิมนะคะ ก็ลองใช้น้ำยาล้างสนิมดูค่ะ แต่ถ้าหากว่าล้างไม่หมดเนี่ยก็อาจจะต้องเจียจานค่ะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะคะ น้ำยาล้างสนิมเนี่ยไม่ใช่น้ำยาล้างสนิมทั่วไปนะ ให้ใช้น้ำยาล้างสนิมสำหรับจานเบรกค่ะ เพราะว่าแบบนี้จะไม่มีน้ำมัน อ่ะอย่างตัวที่กล้วยใช้เป็นประจำนะคะ จะเป็นของเบนดิกตัวนี้ค่ะ <laughs> ขายของอีกแล้วอะเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดจากน้ำท่วมในเบรกอาจจะเกิดจากลูกสูบในคาลิเปอร์เบรกเป็นสนิมแล้วทำให้เบรกติดขัดได้ค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่จะลืมไม่ได้ค่ะนั่นก็คือช่วงล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางหุ้มเพลาต่างๆ หรือว่าดุมล้อนะคะ ให้เพื่อนๆอัดจาระบีใหม่ทั้งหมดค่ะ จบแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะที่กล้วยบอกเพื่อนๆไปทั้งหมดแล้วจริงๆอ่ะมันมีหลายเลเวลมากๆเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆลองเช็ครถตัวเองดูนะคะ ว่าจอดแช่น้ำท่วมในเลเวลไหนมีอะไรที่เราทำได้บ้าง เพราะถ้าหากว่าในส่วนที่เราสามารถทำได้เองเนี่ยเราก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนั้นไปได้ค่ะ อย่าคิดว่ารถแช่น้ำนิดเดียวเองรถแห้งแล้วสามารถใช้ได้ปกตินะคะ เพราะถ้าฝืนใช้ไปทั้งๆที่ยังมีน้ำอยู่ในระบบนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะส่งผลเสียต่อรถในระยะยาวได้ค่ะทางที่ดีที่สุดเนี่ยให้เพื่อนๆติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการขับรถลุยน้ำหรือถ้าหากว่าเรารู้ว่าบ้านเราเนี่ยเคยเกิดน้ำท่วมมาก่อนเนี่ย อันนี้เนี่ยก็ไม่ต้องรอนะคะ ย้ายรีบย้ายรถเลยจะดีที่สุดค่ะ เพราะถ้าหากว่าปล่อยให้รถแช่น้ำมาหรือว่าลุยน้ำมานะคะ ยังไงเราก็ต้องเสียเงินซ่อมบำรุงรักษาค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยด้วยนะคะ และตอนนี้ก็ยังมี TikTok แล้วก็ Line Official อีก สอง ช่องทางค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ผู้หญิงดูแลรถเรื่องให้กล้วยให้กล้วยดูแลให้ดูค่ะ บ๊ายบาย